หลวงพ่อจืดท่านได้พิถีพิถันในการจัดสร้างพระเจ้าสัวเศรษฐีใหญ่ คำว่าเจ้าสัวหมายถึงคนรวยหรือเศรษฐี การจัดสร้างพระเจ้าสัวในครั้งนี้รูปแบบเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อจืด ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปอยู่ในซุ้มกระจัง ด้านหลังบรรจุยันมหาเศรษฐีพร้อมด้วยยันพระคาถามหาโภคทรัพย์ได้แก่หัวใจเศรษฐีและหัวใจพระศิวลี คืออุอากาสะ ซึ่งเป็นยันครูของหลวงพ่อจืดที่มีอานุภาพมาก คือเปลี่ยนจากคนยากจนเป็นเศรษฐีได้ ท่านผู้ใดที่ได้ครอบครองเหรียญเจ้าสัวนี้จะมีพุทธคุณในด้านโชคลาภค้าขายดี มีฐานะถึงขึ้นเศรษฐีหรือเจ้าสัว และจะรวมไปถึงเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยได้อีกด้วย หลวงพ่อจืดท่านได้ทำการจัดสร้างและพิธีกรรมปลุกเสกพระเจ้าสัวให้ดีทั้งนอกและดีทั้งใน เพื่อเป็นของขวัญชิ้นสำคัญในครั้งนั้น และได้นำปัจจัยไปสมทบสร้างอุโบสถบรรจุพระธาตุจึงจะต้องใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าท่านใดที่ได้ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้ ถือว่าเป็นมหามงคลอันสูงสุดในชีวิต หลวงพ่อจืดได้อนุโมทนาร่วมกัน และเป็นขวัญกำลังใจสำหรับทุกท่านที่ขาดความมั่นใจในการใช้สอยและการลงทุน เพื่อให้ลูกศิษย์ของท่านได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดได้เป็นเจ้าสัวกันทุกคน